เฮ้ยโว้
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
ฟรีคิกตามสไตล์บัง บังล่าท้าผี ไม่ได้ทำนานมากนะครับผมเข้าไปเช็คคอมเมนต์ย้อนหลังดูนะครับสำหรับคลิปอบังเนี่ย และหลายคนก็บอกว่าเฟกนะครับ ซึ่ง บางคอมเมนต์ผมก็เห็นด้วยนะมันเหมือนเฟกจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไงนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตบังล่าท้าผีนะครับงวดนี้เรามาดูว่า มันเฟกหรือไม่เฟกอะไรยังไงปะ โอ้โหชื่อคลิป The Best Arab Ghost Hunter Video Best เลยเหรอ ถ้า Best นี่คงไม่เฟกนะอย่าเฟกนะ
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بحياتي ما شفت كذا،
โอเค
يعني أنا متأكد البيت ما فيه أحد، عشان كذا بسم الله حتى السيكل هذا ما كان
มันเป็น compilation นะครับเพราะเพราะฉะนั้นบางคลิปเราอาจจะเคยดูแล้ว
هنا، أنا متأكد يوم دخلت ما كان هنا. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم، بسم الله الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم.
อือฮึ เอ่อตะกี้มันถอยหลังไปหนึ่งทีแล้วมันก็วิ่งมาข้างหน้า ถ้าใช้ได้หรือเส้นเอ็นก็เป็นไปได้น้อยมากนะครับ
طب اتحرك،
โอ้โหเสียงดัง
إذا بتقدر حركه كمان مرة.
อือฮึจะเกิดอะไรขึ้น
بسم الله الرحمن الرحيم.
อือฮึ อือ เหมือนมีแรงดึงมาจากข้างบน
آه
แต่พอ
بسم الله،
บังวิ่งชาร์จ
بسم الله. طلع هاي هاي كمان تتحرك.
ก็จะว่างเปล่า
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم.
ยังได้ยินเสียงอยู่เลยโอเค ตะกี้มันเหมือนมีคน ดันแล้วก็กระชากนี่ครับ ไม่เหมือนเส้นเอ็นไม่เหมือนเส้นได้แต่ ความน่าจะเป็นของจริงสูง อืม
بسم الله، بسم الله،
ตกใจหมด
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
ฟรีคิกตามสไตล์บัง โอเค
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
ไม่มีอะไร
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
อ๋อบัง มันจะมีคลิปหนึ่งที่บังแกหัวแตกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้หรือเปล่า น่าจะคลิปนี้นะที่บังหัวแตก
يا الله يا الله.
ได้ถ่ายให้ดูหรือเปล่า ไม่ได้ถ่ายให้ดูแฮะอ่าฮะ โอเคมาคลิปต่อมา
في أحد؟
บังหลายคนมากนะครับไม่ใช่บังคนเดียว ฟังจากเสียง มันเป็นเทรนหรืออะไรยังไงเนี่ยทำไมบังต้องชอบไปล่าท้าผีกัน แล้วส่วนใหญ่จะไลฟ์สดนะครับ ประมาณว่า เอ้ยโว้
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
เอ่อถ้ามีคนผูกเชือกแล้วดึงเออยังไงของขยับมันไม่ไม่น่ากลัวอยู่แล้วนะครับแต่ เสียงโต๊ะอะเสียงโต๊ะมันอืม
بسم الله الرحمن الرحيم.
อืม
لا إله إلا الله،
เหมือนเหมือนเหมือนเชือกไหม
لا إله إلا الله.
เหมือนเหมือนเชือกดึงไหม
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
บังเช็คสิ โอ้ยโอ้โห
حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
ไม่ ไม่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 ใช่เชือกแล้วไม่ โอ้โห
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا إله إلا الله.
ไอ้ถังเวนนี่น่าจะหนักมากนะครับ ไม่ใช่เชือกแล้ว ใครมันจะดึงถังไอ้นี่หนักๆได้วะเนี่ย โอเคอ่าวางบางเช็คเช็คเออ ไม่มีถ้าถ้าถ้าผูกเชือก เออมันมันมันต้องกระชากไปพร้อมเอ้ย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 
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
อะไร อีก
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
โอเคโอเคโอเค
لا إله إلا الله.
ไอ้ถังนี่มึงจะเอาอีกไหมเนี่ย
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
โอเคเอา ไม่ฟรีคิกมันอีกสักดอกหละบัง เผื่อจะรู้ เฮ้ยผมได้ยินเสียง เหมือนเสียงผู้หญิง
صوت بنتي
อ่ะได้ยินไหม
شهد؟
เออ เสียงเสียงเด็กเสียงเด็ก
شهد وين انتين؟
เอ่อความคิดแย่ๆในหัวออกขึ้นมาแล้วนะครับว่า ฟังไม่ออกมึงเปิดซับสิซับ auto มันมี จากคลิปผีจะกลายเป็นคลิปตลกทันทีนะครับเพราะฉะนั้นไม่
في الغرفة يا جماعة. شهد
โอเคบางวิ่งวิ่งชาร์จบางวิ่งชาร์จตาม
شهد.
step เออเออเออ เรียบร้อยบางโดนปิดประตูอัดหน้า แตกไหมเนี่ย โอเค มาคลิปต่อมา บังเสียงหัวแตกเหลือเกิน อ่ะ
بسم الله.
วงให้ดู เอาบังวิ่งชาร์จตามสเต็ป
الله ولا بسم الله بسم الله.
เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยบังก็เลยวิ่งชาร์จ แต่ออกมาก็ไม่เจอ ผมไม่ค่อย get สักเท่าไหร่นะ ผีอาบังเนี่ย ถ้าแบบว่า อยากให้เจอตัวก็ให้เจอจังๆไปเลย อันนี้ชอบโผล่มาแป๊บๆๆพอไปเปิดปุ๊บหาย อันนี้ชอบชอบปิดประตูปึ้งปึ้งปึ้งพอไปเปิดเปิดประตูปุ๊บหายอะไรแบบนี้ โอ้ my god อันนี้ขนลุกโอ้ย โอ้ยร้องด้วย ถ้าเป็นผีมันน่าขนลุกมากนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามันคือ คน
بسم الله الرحمن الرحيم.
เราก็จะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ บังวิ่งชาร์จสิ หรือชาร์จไม่ได้ ต้องสวดเสร็จก่อน หัว หัวโล้นอีกต่างหาก
يا حبيبي عمو
บังไม่ชาร์จวะ
يا حج. بسم الله الرحمن الرحيم.
บัง คนชัดๆ ผมโคตรลุ้นเลย มันยังมีช่องให้ไปอยู่อ่ะ มันหนีได้ อ๋อ คน คนละผม ว่าคน
يا طلع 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 أظافره بإيده بقحط الحيط.
อันนี้ผมว่าคน
أساعدك بإشي؟
อ่ะ อ่ะ
ولا شيء، جاي أصور أنا. مين أنت؟ أنت شو بتعمل هون؟ ليش هيك بتعمل؟
บัง บัง ลืมใส่แม็ก
بسم الله الرحمن الرحيم.
โอเคคลิป เอ้ย อะไร อะไรบัง อะไร อะไร
بسم الله
เดี๋ยว โอเค
بسم الله
มีหัวคนตะกี้
بسم الله
บังไม่ชาร์จปะ อ๋อ นี่ slow motion ให้ดู อืม หนักกว่าหัวคนอีก
بسم الله الرحمن الرحيم.
โอเค โอ เค
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
มันเหมือนเหมือนหัวผู้หญิงที่กระเซาะกระเซิงนะครับ เดี๋ยวอันนี้อย่าบอกว่าเห็น เอออะไรโอ้ย เสียง เสียงมึงน่ากลัวมาก
ما شاء الله خير ربك على الله.
ทำไมมันเหมือนตัดต่อจังอะตะกี้ เหมือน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 มันขยับไม่ตรงเฟรมกัน
ما شاء الله خير ربك على الله.
อาจจะเป็นเพราะฟังก์ชันการสั่นนะครับ
بسم الله.
اللهم صل على محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. حجي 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 حجي. بسم الله الرحمن الرحيم.
โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่
بيشي جوا.
وين؟
هات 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 لوكس.
وين وين؟
دقيقة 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 دقيقة. حجي ارجع ارجع.
ชาร์จชาร์จก็ไม่ได้แฮะ เอ่อ ยิ้มสวยเชียวนะพี่
نعم.
พวกเองเล่นซ่อนแอบกันอยู่หรือไง เนี่ย
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
โอเค เดี๋ยว ไม่ใช่ ตะกี้ตกใจนึกว่าลูกตา เอ้ ย
بسم الله الرحمن الرحيم.
บัง บัง
بسم الله الرحمن الرحيم.
เอาอีกแล้วพี่เจยิ้มสวยใช่ไหม
لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
โคตร เฮ้ยเจยิ้ม สวยด้วย
بسم الله الرحمن. يما.
เอาเอาบังนี้วะไม่ชาร์จ
بسم الله الرحمن الرحيم.
บังไม่ชาร์จวะ เฮ้ยแต่อันนี้ตะกี้น่ากลัวจริง เหมือนผีญี่ปุ่นเลย
بسم الله. فاطمة فاطمة
อันนี้ผม เริ่ม
تعالي تعالي
ผมเริ่มว่าไม่ใช่ละ
بسم الله. فاطمة
อันนี้คนแล้วล่ะ
أختك.
อันนี้คนชัดๆอืม
فاطمة لا إله إلا الله.
ตะกี้ไม่ได้นะตะกี้ถ้าล้มลงปุ๊บแล้วเหลือแต่ผ้าคลุมอันนั้นนะผมว่าน่ากลัวโอเคโอ เค
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนดึงเอา
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
เหมือนจับบนบานประตูทำแบบเนี้ย
لا إله إلا الله. بسم الله.
เอาบังไม่ชาร์จแล้วชาร์จก่อน
بسم الله. لا إله إلا الله.
อืออ่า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 ตึ ม
بسم الله.
มันเหมือนคนยกนะแต่ไออ่างนี่ผมว่ามันน่าจะหนักเหมือนคลิปก่อนหน้านี้อ่ะ
لا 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 لا.
บางคนนี้ไม่เอาฮะ
حصنت نفسي بلا إله
ผมก็นึกว่าคลิป หรือว่าโปรแกรมอัดมันกระตุกไม่ใช่นะครับมันกระตุก จากในคลิปเอง
إلا الله.
ผมนึกว่าถังไม่ใช่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق.
นั่นระวัง ชาร์จ
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
ถ้า
لا إله إلا الله.
อย่างน้อยถ้ามีเชือกมันต้องมีเงานะครับแต่นี่ไม่มีเงา
حصنت نفسي بلا إله إلا الله.
เออ อะไรเนี่ย
اها
อืม
لا لا
บังแกบอกอ่าฮะกูรอมานานแล้วมันความรู้สึก feel นี้เลยเว้ย แล้วขำ
دقيقة دقيقة ليه كذا
แล้วบังแกขำ
يا اخوان؟ ها
อ่าอ่าฮะ
يا لا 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 اهدى من كذا،
เหมือนบังแกรอ อ่ะ
كذا اهدى من كذا.
ไม่ค่อยเจอแนวคนสักเท่าไหร่แฮะผมกะว่าจะเจอแนวคนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเจอท่านผู้ชมคิดยังไงมีจริงผสมกับไม่จริงหรือว่าอาจจะเฟกทั้งหมดหรืออาจจะจริงทั้งหมดนะครับคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนตัวผมผมว่าห้าสิบห้าสิบผมว่าบางอันก็เฟกไอไอหัวล่นๆโผล่มาแล้วก็ร้องเออเออเอออันนั้นผมว่าเฟกนะครับโอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ภาคหน้าบายสวัสดีครับเย้